ยำปลาอินทรีแบบง่ายๆนะครับ อร่อยวากวากเลยครับเพื่อนๆ ตามไปด้วยปลาอินทรีทอดสดๆ เนื้อหวานฉ่ำ วันนี้ได้ปลาสดๆ ซึ่งเป็นปลาอินทรีมานะครับ เราก็จะทำเมนูสองรายการด้วยกันก็คือเป็นยำปลาอินทรี แล้วก็เอาปลาอินทรีสดๆเนี่ยมาทอด ปลาอินทรีทอดเนี่ยอร่อยมาก
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is
และแล้วเราก็ได้เนื้อปลาอินทรีมาแล้วเพื่อนๆครับ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปนิดหน่อยนะฮะ แล้วเราก็เอาปลาอินทรีลงไปผัดหรืออ่าลวกแล้วแต่เพื่อนๆท่านผู้ชมจะเข้าใจนะฮะ นะฮะผัดนะครับ บางคนก็อาจจะใส่น้ำมันไปนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อความชุ่มฉ่ำแต่ของผมเนี่ยใส่แค่แค่นี้เลยไม่ใส่อะไรเลยครับ เอาความหวานของเนื้อปลาเลยครับนะฮะเราก็ลวนนะปลาอินทรีนะครับ ให้สุก ปลานี่ต้องทำให้สุกก่อนนะครับอ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะคาวนะเดี๋ยวเราจะมีวิธีการดับคาวนะครับเพื่อนๆนะฮะเอาละครับ เราก็ได้ปลาอินทรีที่อ่าน่ารับประทานแล้วอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราอ่าไปปรุงกันเลยครับเอาละครับ เรามาเตรียมของรอคือมีมะนาว มีโหระพา มีกระเทียมอ่ามีข่า มีพริกขี้หนู นี่เราจะใส่ข่าพริกขี้หนูกับกระเทียมลงไปนะครับ ข่าใส่ลงไปเพื่อให้ดับคาวนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็คนก่อนที่จะคนก็เราก็ปรุงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเติมด้วยมะนาวนะครับอ่าเติมด้วยมะนาว บางคนก็อ่าจะใช้หนึ่งลูกสองลูกสุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับอ่าเพราะว่ารสชาติที่ทานแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเอาละครับพออ่าแต่ว่าให้เพื่อนๆต้องชิมนะครับ ว่าชอบรสชาติประมาณไหนนะอ่าเราสามารถกำหนดรสชาติเองได้เลยนะครับและตามด้วยน้ำปลานะครับ เอาละครับ เติมน้ำปลาอ่าอันนี้อย่างที่บอกว่า ว่าอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องชิมนะครับ อย่างผมนี่ผมรู้รสมือแล้วนะครับ ผมใส่ประมาณนะฮะแล้วก็คลุก นะครับ ก่อนอ่าก่อนคลุกก็ใส่ผักชีซะหน่อยครับ อ่ามีผักชีมาลงเรียบร้อย นะเราก็ คลุกได้เลย หรือมิฉะนั้นก็ อ่าใส่ใบโหระพาเลยอ่าขออภัยเพื่อนๆท่านผู้ชมด้วย จริงๆเนี่ยผมพลาดไปนิดนึงก็คือภาชนะที่จะคลุกเนี่ยมันต้องใหญ่หน่อยนะเพื่อจะได้คลุกนี่แบบง่ายๆไวๆ นะฮะอันนี้พลาดไปแล้วก็ขออภัยเพื่อนๆท่านผู้ชมเลย นะฮะใช้จานเนี่ยมันจะคลุกลำบากนิดนึงอ่า ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เอาละครับก็คลุกจนได้ที่นะฮะให้เพื่อนท่านผู้ชมเนี่ยชิมชิมแล้วก็ อันไหนอันไหนที่ขาดก็เติมนะครับ อันไหนที่ขาดก็เติมเช่น น้ำปลาเช่นมะนาวนะครับวันนี้ผมไม่ได้ใส่ ไม่ใส่ น้ำตาลเลยนะครับเพราะว่าเอาความหวานจากเนื้อปลาสดๆ บางคนเขาใช้น้ำปลาน้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ยอันนี้วันนี้ไม่ได้ใส่เลยนะครับใส่เท่านี้เลยผงชูรสผงชูรสก็ไม่ได้ใส่นะครับ อ่าเอาละครับก็ชิมเลย อ่า เอาละครับ พอดิบพอดีนะฮะ รสชาติได้ที่เยี่ยม เอาละครับต่อไปเราก็ จะ ทำปลาทอดนะฮะตั้งน้ำมัน นะตั้งน้ำมันพอร้อนแล้วเราก็ทอดนะฮะเพื่อนๆทุกคนก็คงทอดปลาเป็นแล้วล่ะ แต่ว่า อย่าลืมเพื่อนๆอย่าพลิกปลาจนกว่าปลาจะได้ที่มิฉะนั้นทำให้ปลามัน ก็หนังปลาเนี่ยมันจะติดกระทะ นะฮะ จนเหลืองอร่ามแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยค่อยกลับ ข้าง นะฮะ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะครับ อ่ะมาดูต่อกันเลย ถ้าเพื่อนๆใช้กระทะเทฟลอนก็ไม่มีปัญหาก็จะไม่ติดกระทะนะฮะจะพลิกยังไงก็ได้นะครับพอเหลืองทองแล้วก็ก็จบแล้วครับแล้วเอาขึ้นมานะครับตอนที่เราทอดเนี่ยเราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ปลาสดๆตอนนี้เราจะใช้ซอสญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หรือท่านผู้ชมจะใช้ซอสภูเขาหรือง่วนเชียงขวาเขียวเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะฮะรสชาติก็คล้ายๆกัน อย่าลืมดูวิดีโอนี้ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจหรือเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจทางอ้อมนะครับสำหรับท่านที่ ไม่เคยกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยถ้ากดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะครับ เอาละครับขอให้ วันทุกวันนะฮะตื่นขึ้นมาเป็นวันดีๆและประสบความสำเร็จทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ